ลัคนาราศีพิจิกในเดือนมิถุนายนมีการริเริ่มอะไรใหม่ๆในชีวิต จะเป็นงานหรือกระทำการใดๆมีการริเริ่มฮะเช่น เริ่มลงทุนหรืออาจจะเรียกว่า ฉันจะลงทุนอะไรร่วมกับคู่สัญญาของฉันฉันจะลงทุนอะไรริเริ่มลงทุนอะไรกับคู่ครองของฉันได้หมด เป็นการริเริ่มอะไรใหม่ๆในเดือนมิถุนายนสำหรับลัคนาราศีพิจิกนะ สหัชชะมาพันธุ เพื่อน ญาติคนใกล้ชิดนะฮะอันนี้เรียกว่า มาสร้างความวุ่นวายให้ฉันหน่อยหนึ่งเป็นยังไง มาหยิบยืมมาอาศัยอ่า ญาติเพื่อนคนสนิทญาติเพื่อนคนสนิทมาอาศัยบ้านญาติเพื่อนคนสนิทมาขออาศัยทำอะไรบนที่ดินหน่อยญาติเพื่อนคนสนิทมาขออาศัยยืมยานยนต์ก็ได้วุ่นวายชะมัดเลยแกเนี่ยเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอาเอ้ยยืมไปนิดหน่อยยืมไปนี่หน่อยอ่าอะไรอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะทีนี้ สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีพิจิกนะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนมิถุนายนนะครับ ลัคนาราศีพิจิกเนี่ยดาวประจำตัวท่านคือดาวอังคารครับเลขสามไทยเนี่ย นะครับ วันนี้เดี๋ยวนี้นะฮะในเดือนมิถุนายนอังคารสถิตที่ราศีเมษนะครับพบอริครับ อริแปลว่าอะไรก่อน อริแปลว่าปัญหา อุปสรรค ภาระหนี้สิน เจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้คืออริความหมายเขา คุณมาอยู่อย่างเงี้ยนะฮะเหมือนกับอันดับแรก เหมือนกับมีปัญหาให้แก้ครับ นะฮะตัวคุณไปอยู่อริเหมือนกับฉันมีปัญหา ฉันมีศัตรูต้องฝ่าฟัน ได้ทั้งนั้นหรือ ภาระหนี้สินของฉันนะภาระหนี้สินของฉันนะฮะ หรือเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ นะฮะอันนี้ก็ต้องระวังสุขภาพกันนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะอังคารอยู่อย่างเงี้ย ในส่วนเสียก็อย่างที่บอกมาเมื่อสักครู่ฮะปัญหาศัตรูอุปสรรคภาระหนี้สินเจ็บไข้ได้ป่วย ในส่วนดีมีไหมมี มี นะครับ ถึงจะเป็นอริแต่ก็ยังทายดีได้ในบางคนนะครับ อริเนี่ยอย่างเช่นอ่ะ ช่วงนี้ คุณไปติดต่อไฟแนนซ์ติดต่อธนาคารอ่ะอริไหมอริสิฉันจะมีภาระหนี้สินแล้วนี่คุณอาจจะซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็มีภาระหนี้สินก็ไม่ว่ากันเห็นไหมมันเป็นส่วนดีนะฮะมันเป็นส่วนดีอ้าวฉัน ฉันไม่มีเงินก้อนฉันก็ต้องค่อยๆผ่อนไปก็เป็นภาระหนี้สินของฉันแต่ฉันก็เอาอยู่แล้วกันนะ อย่างนี้ก็เรียกว่าทายดี นะครับ ทีนี้อังคารเนี่ย เป็นตัวคนแล้วเขาก็เป็นเจ้าเรือนอริด้วยนั่นแสดงว่า ในเดือนมิถุนายนเนี่ยนะฮะลัคนาราศีพิจิกนะฮะ ตรงเนี้ยค่อนข้างจะสำคัญนิดหนึ่งนะครับ อาจจะมีปัญหาให้แก้ อย่างนี้เป็นต้นเอ๊ะ มันอะไรกันแน่นะเนี่ยปัญหาอุปสรรคไหนมาดูดาวอื่นสิ เขาบอกอะไรเราอ่ะ ในเมื่อปัญหามีไหนมาดูการเงินก่อน นะครับ การเงินของลัคนาราศีพิจิกเนี่ย นะครับก็น่าจะมาจาก เจ้าเรือนธนูเนี่ยพฤหัสเนี่ยแหละครับวันนี้พฤหัสไปไหนครับ พฤหัสเล็งลักครับเงินมาเล็งนะฮะการเงินมาเล็งนะฮะเล็งอะไรฮะเล็งในคู่ปัตตนินะเล็งในคู่ปัตตนิปัตตนิแปลว่าอะไรก่อน ปัตตนิแปลว่าฝั่งตรงข้ามครับคุณอยู่นี่เขาอยู่นี่ฝั่งตรงข้ามนะฮะ มันจะตีความว่าคู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา นะครับเงินคุณไปอยู่ตรงเนี้ย ในส่วนดีนะครับผมนะฮะ คู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา นำเงินนำทองมาให้ฉันอันนี้ก็ยังถ่ายได้ นะฮะอันนี้ก็ยังถ่ายได้หรือหรือฉันไปเอาเงินจากคู่ครองคู่คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานี่แหละ ก็อาจจะเป็นอย่างที่บอกอะ มีภาระหนี้สินนี่นะฮะเป็นเงินกู้ต่างๆอันนี้ก็ถ่ายได้นะครับนะอันนี้ก็ถ่ายได้นะครับ พระรหัสเนี่ย นอกจากจะเป็นอ่าการเงินคุณแล้ว พระรหัสยังมาจากเจ้าเรือนราศีมีนนะเจ้าเรือนราศีมีนนะ ปุตตะนะปุตตะปุตตะมัน มันคือการลงทุนอะไรใหม่ๆ เอ๊ะ ชักเข้าเขาแหละนะฮะชักเข้าเขาดูตัวเองดูเงิน เงินมาจากฝั่งตรงข้าม นะครับ ฝั่งตรงข้ามให้เงินมาหรือจะบอกว่า คู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญามีเหตุนำเงินมาให้ฉันอันนี้ก็ถ่ายได้นะครับ นะฮะ คู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาอย่างที่บอกครับอาจจะเป็น สถาบันการเงินใดๆก็ได้ นะฮะ ไปไปขอสินเชื่อใดๆจะเป็นบุคคลจะเป็นใครก็ช่างอ่ะบุคคลก็ได้ธนาคารก็ได้สถาบันอะไรก็ได้ นะฮะมีเหตุนำเงินนำทองมาให้ นะฮะมีเหตุนำเงินนำทองมาให้นะฮะหรือลูกค้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยลูกค้าก็ได้นะลูกค้าก็ได้นะนะฮะเหมือนกับมีการริเริ่มลงทุนอะไรใหม่ๆนะฮะแล้ว ฝั่งตรงข้ามนำเงินมาให้ฉันตรงนี้ก็ได้นะฮะแต่ตัวเองอยู่อริเนี่ย มันน่าจะตีความลักษณะที่ว่าเป็นเงินกู้ซะมากกว่า นะฮะเพราะมันมีคำว่าภาระหนี้สินนี่ นะฮะหรืออาจจะเรียกว่าฉันมีปัญหาอะไรบางอย่าง ฉันมีปัญหาอะไรบางอย่างและอะไรฮะฝั่งตรงข้ามนำเงินมาช่วยฉันอันนี้ก็ยังถ่ายได้ทีนี้ ทั้งการลงทุนใหม่ๆ ทั้งการเงินอยู่ฝั่งตรงข้าม ยังมีดาวอีกสี่ดวง นะฮะขยายความเข้าไปขยายความเข้าไปเริ่มจากอาทิตย์ นะครับ อาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนการงานครับราศีสิงห์นี่เจ้าเรือนการงานของลัคนาราศีพิจิก นะครับเจ้าเรือนการงานทีนี้ คำว่าเจ้าเรือนการงานเนี่ย นะฮะ งานที่ฉันทำอ่ะฉันไปทำงานอะไรบางอย่างได้เงินได้ทองจากฝั่งตรงข้ามอันนี้ก็ทายได้หรือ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  กัมมะเนี่ยมันแปลว่าการกระทำอาทิตย์เนี่ยคือเจ้าเรือนราศีสิงห์ภพกัมมะกัมมะคืองานที่ฉันทำนะฮะทำงานแล้วฝั่งตรงข้ามนำเงินเงินทองมาให้หรือการกระทำอะไรของฉันก็ได้นะฮะนะฮะกัมมะนี่งานที่ฉันทำการกระทำสิ่งที่ฉันจะไปทำอันนี้ก็ได้ แสดงว่ามีการลงทุนและ นี่นี่คือสิ่งที่คุณกำลังจะทำอ่าแสดงว่าคุณกำลังจะลงทุนอะไรบางอย่าง นะครับในส่วนดีคือฝั่งตรงข้ามนำเงินนำทองมาให้ นะครับร่วมกับพุธพุธเป็นใครนะฮะ พุธเนี่ยเขามาจากมิถุนฮะมรณะ นะฮะมรณะมาร่วมเอาละมรณะมาร่วมแล้วนะฮะไอ้คำว่ามรณะแปลว่าอะไรฮะ มรณะเนี่ย มรดกครับ นะมรณะจากไป มรณะเจ็บไข้ได้ป่วย นะครับ ในส่วนตรงเนี้ยมีการลงทุนคงไม่มีใครลงทุนเจ็บไข้ได้ป่วยมีเหมือนกันไหมมีฮะ ที่เคยเจอนานนะฮะผมเนี่ยผมมีตัวอย่างเสมอฮะนะช่องผมมีตัวอย่างเสมอเพราะว่า ผมดูดวงค่อนข้างจะในแต่ละวันอะพอสมควรนะฮะก็จะมีเคสเข้ามาเรื่อยๆตรงนี้ที่เคยเห็นเช่นมรณะอยู่อย่างเงี้ยและมีการลงทุนมรณะนะฮะ ในส่วนตรงเนี้ย ผมเคยเห็นเรียกว่ามีการกระทำอะไรที่เกี่ยวกับศัลยกรรมเสริมความงามตรงนี้ก็ถ่ายได้นะครับและก็ใช้เงินใช้ทองกับฝั่งตรงข้ามเมื่อกี้บอกว่า พระรหัสเนี่ย มะเร็งเนี่ยฝั่งตรงข้ามนำเงินมาให้นะฮะ จะตีความหมายตีลังกากลับก็ได้นะครับคือเงินคุณอยู่อย่างเนี้ย มีได้สองประเด็นนะครับยืนยันฮะมีได้สองประเด็นหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามนำเงินมาให้หรือนำเงินของตนไปไว้กับฝั่งตรงข้าม อันนี้ก็เคยเห็นครับนะฮะตรงเนี้ยมีการกระทำ มรณะสัญญกรรมนำเงินนำทองไปใช้ในส่วนนี้นะฮะในส่วนนี้นะครับหรือมรณะเนี่ยเรียกว่า เป็นมรดกก็ได้ นะฮะเป็นมรดกก็ได้ ในส่วนดีนะครับไอ้มรดกที่คุณมีอ่ะฮะคุณมีการกระทำอะไรนะฮะคุณมีการกระทำอะไรกับฝั่งตรงข้าม นะคุณมีการกระทำอะไรกับฝั่งตรงข้ามนะฮะ เป็นเรื่องของมรดกหรือว่าทรัพย์สินที่คุณเก็บไว้มรณะเนี่ยนะฮะ ทรัพย์สินที่คุณมีนะฮะทรัพย์สินที่คุณมีมีการกระทำอะไรบางอย่างกับฝั่งตรงข้ามและได้เงินได้ทองกลับมานะเช่น ให้บ้านเช่าเอาทรัพย์สินที่คุณมีอ่ะที่ดินที่ฉันมี นะฮะมาเช่าที่ดินฉันสิอ่าแล้วเอาเงินเอาทองมาให้ฉันนะอ่านี่เนี่ยปัตตานีคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะฮะให้เช่าบ้านให้เช่าที่ดิน หรือให้เช่าทรัพย์หรือว่าทรัพย์สินที่คุณมีนำออกมานะฮะจะขาย จะเช่า อันนี้ได้หมด นะฮะนำเงินนำทองมาให้ฉันสิ ขายได้อย่างนั้นครับนะฮะพระศุกร์เอ้ยพระพุธเนี่ยยังมาจากกันด้วย กันนี่คืออะไรฮะกันนี่คือลาภะครับ ลาภะแปลว่าอะไรฮะงอกเงยครับงอกเงย ลัคนาราศีพิจิกในเดือนมิถุนายนเนี่ยนะฮะมีการกระทำอะไรที่เกี่ยวกับทรัพย์สินของฉันที่มีอยู่และมันเกิดความงอกเงยขึ้นนำเงินนำทองมาสิมีเงินเงยทองนี่เอามาสิอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับ นะฮะ หรือพระศุกร์ครับ นะ พระศุกร์เนี่ย เขาเป็นเกษตรที่นี่เลยนะเขาเป็นเกษตรที่นี่ ปัตตานีเป็นเกษตรนะฮะเขารออยู่ตรงนี้อยู่แล้วเหมือนกับ ฉันมีบ้านให้เช่ารออยู่ยังยังไม่ถึงเวลาพอพอเดือนมิถุนาฉันอยู่ตรงนี้ฉันมาแล้วฉันมาแล้วนะฮะปัตตานีมาแล้วนะฮะทรัพย์ปัตตานีคือฝั่งตรงข้ามอ่ะนะถ้าคุณเป็นคน ให้จะคือคุณเป็นคนให้เช่าคุณเป็นคนขาย ฉันมาเลยนะมาเพื่อติดต่อ ติดต่อเช่าติดต่อขาย นะฮะติดต่อเช่าติดต่อขายนะฮะแต่คนคนนี้เขามาจากราศีตุลด้วย วินาศ วินาศมันแปลว่าอะไรฮะวินาศแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลวินาศแปลว่าอะไรเบื้องลึกเบื้องหลัง นะนะฮะ วินาศยังแปลว่าความเสียหายอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเอ๊ะตกลงแล้วพระศุกร์เนี่ยเธอจะเป็นความเสียหายอย่างวินาศหรือเธอจะเป็นต่างถิ่นแดนไกลหรือเธอจะเป็นเบื้องลึกเบื้องหลังทรัพย์สินที่มีอยู่เบื้องหลัง ทรัพย์สินที่มีอยู่เบื้องหลังนะฮะมีมีดาวศุกร์มาแล้วมีฝั่งตรงข้าม มีคู่สัญญามาติดต่อแล้วนะ มีคู่สัญญามาติดต่อแล้วนะแล้วยังไงแล้วเกิดความดีงามเงินทองมาสิเงินทองมาสิเขาอาจจะมาทางไกลก็ได้หรือ คือตรงนี้ไปว่าทางไกลหรือว่าเบื้องหลังจะเป็นคนมาจากทางไกลอ่ะหรือบางทีก็ไม่ได้มาจากทางไกลหรอกแต่แต่ไอ้ทรัพย์สินเนี่ยมันอยู่เบื้องหลังของฉันนะฉันเก็บทรัพย์สินนี้ไว้วันนี้เดี๋ยวนี้มันเกิดคุณประโยชน์แก่ฉันตรงนี้ก็ถ่ายได้ครับ นะตรงนี้ก็ถ่ายได้นำเงินนำทองมาสินะอ่ะ พูดแต่ส่วนดี นะและส่วนร้ายล่ะอ้าว เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเอายังไงกัน <laughs> ดาวอยู่เหมือนกันลัคนาเดียวกัน ดีก็ดีไปสิร้ายก็ร้ายไปสิทำไมเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายได้ครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะฮะ จะให้ลัคนาราศีพิจิกทุกคนมันเหมือนกันได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ทำไมไม่ได้ล่ะดาวอยู่เหมือนกันลัคนาเดียวกันมันก็ต้องทายเหมือนกันสิทายเหมือนกันไม่ได้สาเหตุล่ะ ทักษะไม่เหมือนกันครับ บริบทที่แต่ละองค์มาเนี่ยมันเหมือนกันที่ไหนล่ะไม่เหมือนหรอกครับไม่เหมือนหรอกครับนะฮะเมื่อกี้เห็นป่ะเสริมความงามบอกว่าฝั่งตรงข้ามเอาเงินมาให้อ้าวแล้วที่เสริมความงามทำไมฉันถึงได้เอาเงินไปจ่ายล่ะ <laughs> เห็นป่ะ มันมีทักษะครับ นะฮะทักษะมีทั้งหมดแปดทักษะครับบริวารอายุเดชศรี มูลอุตสาหะมนตรีกาลกินี นะฮะทักษะมีแปดทักษะนะฮะ หากเป็นทักษะทั่วทั่วไปก็คือบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีอันนี้เขาเรียกว่าทักษะดี ไม่ว่ากันไม่น่าเป็นห่วง หนึ่งเดียวครับคือกาลกินี ฮะ อาทิตย์พุธศุกร์พฤหัสอย่าให้เสียเชียว <laughs> อย่าให้เสียเชียวนะ หากมีหนึ่งในเนี้ยสี่องค์เนี้ยใครสักคนหนึ่งเป็นกาลกินี เสียหายละ เสียหายละแต่ความเสียหายมันจะแตกต่างกันไปทั้งสี่องค์นะแต่เชื่อเถอะมันมีความเสียหายร่วมล่ะถ้าถ้าโผล่มาได้สักดวงนึงนะ สี่องค์วัดใจหน่อยวัดใจหน่อย ดาวมีต้องเยอะสี่องค์นี้ไม่น้อยนะ นะสี่องค์เนี้ยหนึ่งในเนี้ย ใครเสียสักคนหนึ่ง ก็เรียกว่ามีกาลีสถิตละในภพฝั่งตรงข้ามนะนะอาจจะเรียกว่าไงกาลีคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงอ่ะเมื่อกี้เราคุยถึงความดีงามแล้วเรามาคุยถึงเรื่องไม่ดีอ่านะฮะทักษะไม่เหมือนกันนี่ ทำให้การทำนายของลัคนาราศี พิจิกแต่ละคนมันแตกต่างกันแล้ว คุณคุณน่ะพิจิกอ่ะ วันนี้เดี๋ยวนี้ดาวไหนเสียล่ะอ่าดาวไหนดีล่ะนะฮะเออคำถามต้องมาแล้วแล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ย <laughs> นะแล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ยว่าดาวไหนมันเสียดาวไหนมันดีก็นั่นนะสินะฮะ จะถามผมผมอาจจะไม่ว่างตอบฉะนั้น ผมจะหาคำตอบให้กับทุกคนเลย ท้ายคลิป ผมมี pop-up เด้งขึ้นมาเลยฮะการหาทักษะคุณไปหาเอาเองเลยครับผมอธิบายโดยละเอียดแล้วว่า มันดูยังไงนะว่าทักษะอะไรดีอะไรร้ายในช่วงเดือนนี้ปีนี้ ในในคลิปนั้นน่ะ มีคำตอบให้อย่างละเอียดเลยอธิบายค่อนข้างชัดเจน ศึกษานิดนึง เสียเวลาให้ผมสักนิดนึงนะฮะแต่แต่อะไรฮะแต่คุณจะได้ความรู้ซึ่ง ผมว่าโอเคนะเชื่อผมสินะครับหากมีทักษะเสียอย่างเนี้ยอ่ะพระรหัสเป็นกาลีเงี้ย นะ คุณจะไม่ได้เงินจากเขาหรอก อย่างเรียกว่าพระรหัสเป็นกาลีเนี่ย คุณเนี่ย มีการเริ่มต้นใหม่ๆการเงินนะฮะไปอยู่ในฝั่งตรงข้ามเรียกว่าต่อให้เขามาติดต่อ เหตุนี้ก็ไม่จบหรอกครับยืนยัน มาติดต่อแล้วเอ๊จะเช่าจะเช่าจะซื้อจะซื้อ ติดนู่นติดนี่สารพัดสารเพไม่เอาแล้วยกเลิกอ้าวเฮ้ยอดเลย <laughs> ถ่ายได้กาลีดิ เงินทองการลงทุนใหม่ๆเป็นกาลีเอาเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยอดอดไปอดหรือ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  อย่างเก่งก็คือเพราะต่อราคาซะไม่อยากขายเพราะต่อราคาซะไม่อยากให้เช่าเลยโอ้โหอย่างนี้ไปหาที่อื่นเถอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะคุณไปหาที่อื่นเถอะค่ะ <laughs> นะฮะต่ออย่างนี้นะฮะเก็บไว้ดีกว่า เพราะอะไรเพราะถ้าได้ ได้ไหมได้ได้อย่างกาลีอ่ะ ไม่ดีไม่งามไงไม่เต็มอกเต็มใจได้เลยราคานี้เอาป่ะล่ะอ่าต้องถามคุณเองอ่ะเอาป่ะเอาอย่างกาลีคือ เอาอย่างเสียใจอ่ะเออ นะราคานี้ไม่อยากขายเลยขายป่ะถามตัวเองก่อนไม่อยากให้เช่าเลยให้เช่าป่ะถามตัวเองก่อน <laughs> อันนั้นแหละอันนั้นแหละนะถ้าเป็นเป็นทักษะอื่นๆมาแน่มาแน่มาแน่นะฮะ ยกเว้นยกเว้นยกเว้นฉันจะไปทำสัญญาเนี่ยเนี่ยเนี่ยมรณะฉันจะไปทำศัลยกรรม นี่การกระทำศัลยกรรม ฉันจะไปทำศัลยกรรม นะหากมีกาลีสถิต หากมีกาลีสถิต พักไว้ก่อน <laughs> พักไว้ก่อน <laughs> มีจะกระทำตอนที่มีกาลีสถิตพักไว้ก่อนเดี๋ยวงานออกมาไม่เนียบใจเย็นๆรออะไรฮะ อ่ะก็ต้องรอให้ดาวกาลีสมมติรออาทิตย์รอพุธรอศุกร์พฤหัสนี่อยู่เป็นปีอยู่แล้วล่ะนะฮะอยู่เป็นปีอยู่แล้ว ถ้าพฤหัสเป็นกาลีก็รอสามองค์เนี้ยวันที่วันที่สิบมิถุนาพระพุธก็หนีก่อนแล้วนะประมาณสิบห้า สิบหกเนี่ยอาทิตย์กับศุกร์เนี่ยก็หนีตามพฤหัสก็อยู่คนเดียวค่อยยังชั่วหน่อยก็ไม่ว่ากัน นะอาจจะทายว่าเสียเงินเสียทองให้เขาเยอะหน่อยอะไรอย่างงี้ก็ได้เออเอออะไรอย่างเงี้ยแพงหน่อยอะกาลีนี่จ่ายเงินค่าศัลยกรรมแพงจังเลยครั้งเนี้ยเออทำไมที่นี่แพงจังเลยอ่ะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ หรือหรือ ถ้าพุธเสีย อ่ะพุธไปก่อนรอพุธไปแล้วค่อยทำ <laughs> รอพุธไปแล้วค่อยทำนะฮะหรือหรืออาทิตย์แต่ถ้าอาทิตย์กับศุกร์เสียนี่เหนื่อยหน่อยเพราะว่าขณะที่อาทิตย์หนีมาหรือศุกร์หนีมาเนี่ย <laughs> นะฮะ มันจะร่วมพุธเนี่ยนะฮะก็ต้องดูก่อนว่า A นะ A อย่างอาทิตย์เป็นกาลีเนี่ยอาทิตย์เป็นการงานเนี่ยหรือการกระทำการกระทำเป็นกาลีเฮ้ย เฮ้ยพักไว้ก่อนได้ไหมรออาทิตย์ฟื้นก่อน คือฟื้นคืออะไรฟื้นคือรออาทิตย์พ้นกาลีก่อนค่อยว่ากันใหม่ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้ <laughs> อาจจะเป็นหรือรอศุกร์พ้นก่อนเป็นอย่างนั้นได้เพราะว่า อาทิตย์พุธศุกร์เนี่ย เขาเป็นดาวที่ว่าเดิน เดินเกาะกลุ่มกันไปอ่ะถ้าคุณสังเกตดีๆอ่ะคุณจะเห็นว่าอาทิตย์ไปไหนอ่ะสององค์นี้เขาตามเขา เขาเรียกว่า เขาเป็นวงโคจรชั้นในอ่ะเขาไปด้วยกันน่ะ เขาไปด้วยกันน่ะมันจะห่างกันได้ไม่ไกลหรอกครับ อาทิตย์เป็น center พุธกับศุกร์เนี่ยมันจะวิ่งทับไปถอยอ่ะคือช้ากว่าสักนิดเดี๋ยวก็มาทันหรือเลยหน้าไปหน่อยเดี๋ยวก็ถอยกลับมาทันอะไรอย่างเงี้ยวนไปคือ พุธกับศุกร์เนี่ยจะล้อมอาทิตย์บ่อยมากเรียกว่าต้องหาจังหวะห่างกันให้ได้ได้อะนะฮะต้องหาจังหวะเออ ให้ดาวกาลีอ่ะ ไม่มีใครมาอยู่ด้วยอ่ะ มันมีฮะมันมีมันมีแต่ว่ารอให้ห่างหน่อยหรือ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 รอให้ข้ามจังหวะทักษะเปลี่ยนอ่ะ ไปฟังนะว่าทักษะจะเปลี่ยนเมื่อไหร่คุณก็ไปดูในคลิปผมอ่ะผมมีสอนไปแล้ว นะฮะ รอช่วงนั้นอ่ะ ค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ย นะครับค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็ต้องดูนะฮะก็ต้องดูดูดูสักนิดหนึ่งดูสักนิดหนึ่งเพราะอะไรที่เกี่ยวกับทรัพย์สินเนี่ยมันทรัพย์สินเนี่ย มีปัญหาหรืออะไรเราแก้ไขอย่างอื่นได้แต่แต่เรื่องของร่างกายเนี่ยมันไม่เหมือนอย่างอื่นนะมันเราไม่อยากให้พลาดเพราะว่าเออพลาดอะไรก็พลาดพลาดเรื่องร่างกายเนี่ยมันเออนะใช่ป่ะเออเออนะถึงจะถึงจะแก้ให้ฉันแต่ว่า มันก็เจ็บตัวถึงจะฟรีมันก็เจ็บตัวอะไรอย่างเงี้ยเออ <laughs> อารมณ์นั้นนะก็เลยดูสักนิดนึงดูปีที่มัน เหมาะสมหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยทำตรงนี้จะดีกว่าตรงนี้จะดีกว่าด้วยความเคารพเลยนะครับเอาละ ดูตรงนี้เสร็จแล้วแสดงว่า สี่องค์เนี้ยเป็นเรื่องของหลักๆเลยนะไอ้เรื่องของศัลยกรรมเนี่ยผมก็พูดแจมออกไป แต่หลักๆเลย การกระทำอะไรใหม่ๆซึ่ง การลงทุนใหม่ๆเนี่ยศัลยกรรมก็ลงทุนใหม่ๆอ้าวหน้าเดิมหรือว่าร่างกายเดิมทำอะไรใหม่ๆให้มันแม่ดีขึ้นกว่าเดิมก็ดูดาวกาลีนิดนึงถ้ากาลีสถิตอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าเพิ่งไปยุ่งรอก่อนใจเย็นๆทักษะเขาเปลี่ยนอยู่แล้วล่ะนะเปลี่ยนแล้วก็ค่อยว่ากัน เปลี่ยนแล้วก็ค่อยว่ากันนะฮะนะฮะหรือรอจังหวะให้เขาเดินห่างกันมันมีฮะมีดูเดือนไหนที่ใครเป็นกาลีแล้วไม่มีใครมาอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเอออ่ารอจังหวะแถวแถวนั้นเออ ก็ทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้แต่ต้องรอหน่อยรอหน่อยรอหน่อยนะแต่ถ้าพระรหัสเป็นกาลีสิบห้ามิถุนาเขาเดินพ้นแล้วก็อ่าตามสบายเหอะตรงนั้นอาจจะเสียเงินเพิ่มขึ้นก็ว่ากันไปนะฮะลัคนาราศีพิจิกในเดือนมิถุนายนมีการริเริ่มอะไรใหม่ๆในชีวิต จะเป็นงานหรือกระทำการใดๆมีการริเริ่มฮะเช่น เริ่มลงทุนหรืออาจจะเรียกว่า ฉันจะลงทุนอะไรร่วมกับคู่สัญญาของฉันฉันจะลงทุนอะไรริเริ่มลงทุนอะไรกับคู่ครองของฉันได้หมด เป็นการริเริ่มอะไรใหม่ๆในเดือนมิถุนายนสำหรับลัคนาราศีพิจิกนะเรามาดูพระเสาร์กับราหูกันนิดหนึ่งเดี๋ยวจะขยายความที่พระรหัสต่อเพราะว่าราหูอยู่บ้านพระรหัส นะครับ พระเสาร์ก่อน ใครพระเสาร์ พระเสาร์สหัชชะครับเรือนมังกรคือสหัชชะอะไรเหรอครับสหัชชะ สหัชชะมันแปลว่าติดต่อสื่อสาร นะฮะติดต่อสื่อสารนะฮะสหัชชะแปลว่าเพื่อน ญาติ นะ พระเสาร์เนี่ยติดต่อสื่อสารเพื่อนญาตินะฮะ คนรอบๆคุณนะได้หมดได้หมดไปอยู่ในพันธุครับ พันธุแปลว่าอะไร พันธุแปลว่าบ้านที่ดินยานยนต์ถ้าเป็นบุคคลล่ะพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่พี่น้องคนในครอบครัวฉัน พันธุครับนะฮะ ช่วงนี้ฮะช่วงนี้สหัชชะมาพันธุเนี่ยอ่ะถ้าตีกันแบบลงทุนนะ ติดต่อสื่อสารอะไรเกี่ยวพันธุอ่า มีการติดต่ออะไรกับพันธุมีการติดต่ออะไรกับญาติผู้ใหญ่คนในครอบครัวไหมหรือทรัพย์สินก็มีการติดต่ออะไรเกี่ยวกับบ้านอาคารโรงเรือนไหมมีการติดต่ออะไรเกี่ยวกับที่ดินไหมมีการติดต่ออะไรเกี่ยวกับยานยนต์ไหมเนี่ยเริ่มลงทุนใหม่ๆมีการกระทำลงทุนอะไรใหม่ๆนะฮะ ตรงนี้ก็ถ่ายได้ฮะนะลงทุนกับยานยนต์ลงทุนกับที่ดินลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์ลงทุนกับอาคารโรงเรือนบ้านที่พักอาศัยได้หมด ได้หมด แต่ในเดือนมิถุนายนค่อนข้างพระเสาร์อยู่เนี้ยค่อนข้างจะวุ่นวายหน่อยครับยืนยันครับ วุ่นวายจังเลย วุ่นวายจังเลยนะฮะวุ่นวายจังเลยแต่คำว่าวุ่นวายไม่ได้แปลว่าลายนะครับ ยุ่งยุ่งอ่ะ วุ่นวุ่นอ่ะ เออนะฮะต้องคอยคุรีกุจอทำอย่างนั้นก็ถ่ายได้นะพระเสาร์มาอยู่อย่างเงี้ย อ่ะหรือจะทายอีกแต่ละคนไม่เหมือนกันผมก็ยกตัวอย่างอีกสักแบบหนึ่ง สหัชชะมาพันธุ เพื่อน ญาติคนใกล้ชิดนะฮะ อันนี้เรียกว่า มาสร้างความวุ่นวายให้ฉันหน่อยหนึ่งเป็นยังไง มาหยิบยืมมาอาศัยอ่า ญาติเพื่อนคนสนิทญาติเพื่อนคนสนิทมาอาศัยบ้านญาติเพื่อนคนสนิทมาขออาศัยทำอะไรบนที่ดินหน่อยญาติเพื่อนคนสนิทมาขออาศัยยืมยานยนต์ก็ได้วุ่นวายชะมัดเลยแกเนี่ยเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอาเอ้ยยืมไปนิดหน่อยยืมไปนี่หน่อยอ่าอะไรอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะทีนี้ถ้าตัวคุณล่ะพระเสาร์อยู่เงี้ยมีการติดต่อสื่อสารอะไรกับครอบครัว ญาติผู้ใหญ่บ้านที่ดินยานยนต์อาคารโรงเรือนแล้วยังไงฮะ ติดต่อทำไมฉันจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนี่ราหูเขาเป็นเจ้าเรือนราศีกุมไปอยู่ใน ปุตปะ ปุตปะคืออย่างที่บอกพระรหัสเมื่อกี้ การลงทุนการริเริ่มลงทุนใหม่ๆฉันจะลงทุนนะฉันจะซื้อบ้านฉันจะซื้อที่ดินฉันจะซื้อยานยนต์ได้ อันนี้ตัวเองอยู่อลิเนี่ย เวลากู้มักจะกู้ผ่านครับ <laughs> ขอบอกขอบอก แม่บางคน บางคนสินเชื่อผ่านแบบงงๆอ่ะได้ด้วยเหรือเรา <laughs> นะ อย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรือเราเหลือเชื่อชะมัดเลยได้อ้าวจะเป็นหนี้นี่ตัวเองไปอยู่ในอลิอ่ะจะเป็นหนี้อ่ะภาระหนี้สินนี่ นะครับ ได้ซะอย่างนั้นน่ะกะว่าไม่ได้ได้เฉยเลยเว้ยเฮ้ย จะเป็นดวงกำลังจะเป็นหนี้อ่ะแม่คุณทูลหัวเพราะคุณทูลหัว ดวงคุณลัคนาราศีพิจิกดวงกำลังจะเป็นหนี้ถ้าได้กู้ได้อะไรมันง่ายมันลื่น <laughs> นะมันง่ายมันลื่นนะฮะฉันจะเป็นหนี้เนี่ยลื่นจริงๆลื่นจริงๆแม่ให้มันได้อย่างเงี้ยเพราะคุณ <laughs> ลื่นจริงๆนะฮะจะไปอยู่ประมาณนี้จะอยู่ประมาณนี้นะฮะมีการลงทุนอะไรใหม่ๆในเดือนมิถุนายนหลักๆคือระวังเพื่อนญาติคนสนิทคนใกล้ชิดมาวุ่นวายเกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์ของฉันนะฮะหรืออาจจะเรียกว่าฉันมีจ็อบจะลงทุนอะไรใหม่ๆนะฮะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือยานยนต์ได้ทั้งนั้นนะฮะจะซื้อบางทีจะซื้อจะขายจะให้เช่า รู้สึกว่าคล่องรู้สึกว่าคล่องนะฮะรู้สึกว่าคล่องนะฮะ อย่างอังคารกาลีเนี่ย แม่ฉันจะเป็นหนี้เป็นสินสักทีหนึ่งอ่าฉันจะเป็นหนี้เป็นสินสักทีลื่นไหมเมื่อกี้บอกว่าลื่นอ่ะอังคารถ้าเป็นสีสิริมงคลอะไรพวกนี้เป็นทักษะปกติลื่นครับ เฮ้ยถ้าเป็นกาลีอ่ะ ถ้าเป็นกาลี ลื่นได้ครับแต่ยังไงอ่ะสมมติ ไปกู้เขาเงี้ยอ่ะยานยนต์เงี้ย ดอกเบี้ยสามบาทอ่ะ พอฉันกู้ สี่บาทห้าสิบเฮ้ยทำไมแพงจังอ่ะเออเนี่ยกาลีดอกเบี้ยแพง กู้บ้านกู้ที่ ทำไมดอกเบี้ยมันแพงกว่าเขาวะนะฉันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยทำไมดอกเบี้ยแพงกว่าเขาได้ทั้งนั้นได้หมดได้หมดกาลีนี่หรือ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 กาลีคือไม่ดีไม่งาม ไม่สำเร็จครับการกู้ครั้งนี้ไม่สำเร็จครับกาลีนี่ไม่ดีเนี่ยจะเป็นหนี้เป็นสินแหม ไม่ผ่านซะอย่างนั้นทายได้อย่างนั้นด้วยนะครับกาลีคือไม่ดีไง กู้ไม่ผ่านผ่าน ก็ดอกเบี้ยแพงแพงคือกาลีอ่ะแพงแพงไม่อยากกู้ไม่อยากกู้เปล่ากู้เปล่าไม่งั้นก็ไม่ต้องไม่เอากู้เปล่า <laughs> บังคับเหรอบังคับเหรอ <laughs> ได้ดิบังคับอย่างนี้นะครับเหมือนกันฮะราหูเสาเนี่ยคือกาลีอยู่ตรงไหน ทายว่าไม่ดีตรงนั้นแหละครับถ้ากาลีมีตรงข้ามต้องเป็นสิริมงคลทันทีสี นะฮะราหูกาลีอังคารเป็นสีอังคารเป็นกาลีราหูก็เป็นสีฝั่งตรงข้ามกันอะ สีคือดีงาม กาลีไม่ดีไม่งามก็ลองไปพิจารณากันดูนะฮะอันนี้ก็ค่อนข้างจะชี้แนะ กันพอสมควร ได้เนื้อได้หนังละนะฮะลองคือฟังผมด้วย พิจารณาจากตัวเองด้วยไม่มีใครเก่งกว่าคุณเพราะอะไรคุณคือเจ้าชะตาอ่าคุณจะรู้ของฉันแปลว่าอย่างนี้ของฉันแปลว่าอย่างนี้ นะครับของฉันยะบางคนให้เช่าบ้านบางคนให้เช่าที่ดินเห็นไหมเหมือนกันไม่เหมือนบางคนฉันซื้อฉันลงทุนนี่ฉันจะซื้อ ให้เช่าก็เป็นการลงทุนนะฮะซื้อก็เป็นการลงทุนแสดงว่า ในเดือนมิถุนายนลัคนาราศีพิจิกมีการริเริ่มอะไรใหม่ๆแต่แต่ แต่ว่ามันมีคำว่า น่าจะถ้าซื้อมันน่าจะเป็นเรื่องของการผ่อนชำระมากกว่า ถ้าไม่ผ่อนชำระได้ไหมได้ คนซื้อเงินสดมีแต่อยู่อลิจะเงินมีมันติดปัญหาตรงไหนมันจะติดปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งเชื่อผมเถอะต่อให้ถือเงินสดซื้อเงินสดต้องซื้อได้สิถูกต้องครับแต่เชื่อเหอะอังคารอยู่ที่เมษ ต้องติดขัดอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ถ้าอังคารย้ายมาพฤษภเนี่ย ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่วันนี้เขาอยู่ที่เมษก็ทายอย่างนี้แหละประมาณนี้นะครับ ลัคนาราศีพิจิกนะครับขอบคุณครับที่รับฟังติดตามผมด้วยนะสวัสดีครับผม